เอ้ากล้าตวท้ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรายการเข้ามาหับส้มนะว่าซีภายในระ่างประเทศทวิธวาซีนิข้าวอิ่มนะว่าซีพักพอนิดน้อยทุกคนเลยแต่ว่าโลกเป็นพวกป่าทุกคนเลยป่าเที่ยวออกมาป่าเมื่อกี้ทุกคนตายมาเลยปากโค้งง่ายนะก็ตายปลาดุกนะก็ตายทุกคนอู้ปากโค้ก็ตายเดี๋ยวดอ๋อจะมาหนุ่ยัน มันนั่นเฮาปลาเสิร์นันมันมีมันขังทุกคนเลยเฮาก็เลยปลาอีถงนะเวลามันเป๊ะทุกคนถงนะมันย้ายมันหนักไปแล้วมันปลาแบบหายใจฟื้นหายยังไม่ต้องมันจะตายนะโอ้เฮาก็เลยต้องไปหายามกรับทุกคนเลยนะพยายามกรับมากสิ่งที่เมื่อบ้านทุกคนเลยนะเมื่อเพราะว่าเฮาเห็ดกินยังมีเมือดทุกคนเพราะว่าวักถ้าปลาคอตัวนั้นกับตัวเดียวนะกับง่ายทุกคนเลยเฮ็ดได้ไนะปลาทุกีเฮาก็เลยว่าสิเอาเมือดเขอยู่บ้านไป้ทุกคนเลยไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปยามกรับก้อนมาที่ทุ เดี๋ยวเลือน้ำเดียวว่าเราสิได้อย่างเมื่อตอนพ่อแม่นะน,นะสิได้หน,นูนำหรือบ่ล้วเลือว่าได้เท่ปาป่านใช่บ่ไปเดี๋ยวไปติดตามเดียวไปเบิ้งทุกคนเลยเอาสิถทธขึ้นเลยนะสิได้นเลียวอ,อยู่บ่ Để bước đàn đi con thôi Đàn ừ. này sơ tôi hòn, con phải cho chặt Mới thiếu kiếm thôi Yên Có đông dạo mà tôi hôi như thế Ờ tôi Tôi mà đó น่นาจะเป็นห่นไก่นะชิ้หนหงกระตากระตาเห่ทุกคนเมื่อกี้นะ,นะคนเต็มหมดเลยนะคนมีคนยิ่งนะทุกคนนี้ใครมีคนยิ่งมัไปตามก่อนนะกลับฮาอยู่เตู้นี่ทุกคนเลยหัวนะเสืออยู่ทั้งทีอนะกลับสองด่างทุกคนเลย เมืองด่างนี้ทั่วเลยเสือเอาคุยนูหนูพี่ก็เดินถือไว้ถือฮะถือไว้ถือโอ้ถือไว้ไล่กินไหมเดี๋ยวนี้มันมีแต่ขี้มันกออกมาหนีได้ทุกคนเลยใส่ฝนตกนี่ได้หนูพี่เดินนะหนูกินข้ากิน้ไปยามดัางไม่กี่ทุกคนเลยเพราะวันยังอีด่างนึงทุกคนอยู่เตยสายพันธุ์เสืออยู่เทิั่งหมด มาได้บ้าจากตัวหนึ่งสองตัวเพราะฟ้ากสามีไส้ยินนะทุกคนเลยทุกคนเมื่อกี้นี่ค่อยเห็นคอยเห็นนกนะบินมาจับพี่นะเดี๋ยวคอยไปยิงร้ำมันบินไปกอนทุกคนเลยโอ้มันจับางนี้นะี่เรามาันกระมา่หายทุกคนเลยมไาไล่เพื่อพยายามกแกล้งทุกคนเลย โอคนเลยเมื่อกี้นี่คอยยิงนกนะทุกคนมันบินมาเสือกกนี่ทุกคนเลยแต่ว่านกแล้วมันบินลงมาต่้งเหรอดินเนี่ยมองนี่มองลายหิมะเลยข้า่บนคนเลยข้อคิดว่ามันถือได้โอ้มันจะบินไปนะทุกคนเลยนกที่จังที่นกนี่อย่างก็นกเฉียมดำนะทุกคนข้าวบนคนโอ้มันจะสูงได้ไหมทุกคนเลยกอมันอุ้ย <uw> <burada> โอ๊ยคนเล็บบอลแล้วนะนี่ทุกคนน้ยเล็บบอลแล้วเฮ็ดจะบินไปได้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 นะโอ้ยโอ้โตตุกง่ายอย่างนึงทุกคนนะโล้กอย่างวะเอาไปแล้วไปพอว่าแล้วมันต้องถือมันจะสูงทุกคนปลามันจะบินไปนะเหนะว้าว้อยแล้วทุกคนเลยเฮ้ยทุกคนเลยมันยุ่งงานนั่นนะทุกคน มันกำลังกิโดดบินไปได้บ่มันมันบินมาเสื้องานนี่เนี่ยค่อยคิดว่ามันมีทื่อได้เพราะค่อยยัดปืนบัดเดียวได้ทุกคนเลยเพราะค่อยไปเอามือมาหนั่ตัวกาพันนะถึงง่ายอยู่ทุกคนเลยมันบินมาจับงานนั่นฮะพุงานนั้นไหนกต้นาะไรยไ๊บงูไอ้โคกกไฟเด้เจ้าแมรุได้ป่าบินมันนี่ค่อยว่ามันมีทื่อค่อยว่ามันยืมมาเบิ้งได้แล้วไปเห็นบินภาพๆโต๊ะมาทุกคนเลยเป็นแมมมัฟอ่ะมาแล้วทุกคน นี่มาแล้วเด้นี่เห็นบอกเียบร้อยเททุกคนเลยไะเดี๋ยวเอาเบิ้งกับมไล่เพื่อมาถึงยามกลับไะทุกคนเลยเดี๋ยวจะขึ้นไปยามมันกลับอยู่ทั้งเครื่องเพื่อมาดีทุกคนเลยนักสีดีเมอร์นี่ได้นกตัวนึงทุกคนเลยพอได้มาเฮิ่มเขาแม่หล่นกันเลยหนูนี่ห้าได้จ,โจะโตมาไหมมาได้โตเนาะ เดี๋ยวประมาณป่าเพื่อทุกคนเลย,ยเอาสหายิงน้อมือทุกคน่อยนกมากินนะนกตัวนี้กับน,นกยังกับ่ไรบนะ,ะเชือของปา่าบสโอ้ตัวใหา่อย่งีเดยเยนะป้อทุกคนนี่งาตาคนดีวยวเดสีใกล้ใช่ะได้ขนมาลนกินกระแซบตัเดยดยามเลาะขึ้นได้ทนไม่ได้ว้าเาสี ตัดกันทึ่งๆเลยทุกคนเลยยามกลับแล้วซีดิเมอร์นะอุ้นลูกเหนี่ยงทุกคนนะน้ำอยู่นะด่างนิมซื่อทุกคนเลยเสศรีตือบางเก้งอยู่กับขินทุกคนเลย ขึ้นยามดังนี้ทุกคนเลยพอดีบาไหลเพื่อนไปยามฟ้าฟ้าหอนพคนนะปั่นกันยามทุกคนมันถึงหม,นะม,มือมไหว,นะวนะสติมือ,อร์เมย์แต่ไหวเพราะป่าเขาสีน้ำเงินนะอ๋อของเสื้อนี่ด่างนุ่นคนไหวนะี่มีเห็นเลยนะ,ะนะเห็นแต่ฟอกันทุกคนเลยโอ้ถื่เราประจักษ์อันนี้นะ ก็เล็บเพรืทุกคนเลยเห็นช้ำฮะเล็บเพรเลยโอ้หาน่าเห็นแล้วน่าไรเฮ้ยหนุ่มเธอเกมาพีืนะฮู้เอาได้เอาได้เลยฮหนูแดงโอ้ได้แล้วแล้วแล้วเฮยตัวหาเอาได้เด้อ เดี๋ยวถ้าไรเอาก็ทุกคน đi. เอาแล้วก็เอาม,มานะเดี๋ยวถ้าเบิ้งยีโน่เพ้านะงงปุ้เทาไม่ได้ทุกคนให้เาางียเกิงนะโอ้อ่ะคนเลยมาไล่เพิ่นเอาอม,มาเลยนะนี่หนูแดงคนเลยไปเดจสิบเป็นหยามเบิ้งดัางไม้ต่อทุกคนปลาเชยหนูเนาะสื่อทำทุกคนเอ้ยหยุดถือเลยนะ สปควัดยียวเดี๋ยอด่างสุดท้ายทุกคนด่างนี้ก็ด่างบ,านาบอน,น,นเขาบะมอนคนกินข้าวตอนมาดามานาหมูทุกคนเลยมานําหมูวัดจ็บไปสิบขามไปขามหอยไปฝาไปขามหอยไปหยาบ้านะทุกคนเดี๋ยวน่กันมามาฉีบ่ด่างเดียวทุกคนเลย cái này nổ tên ứng Ừ, lại vào con này, chứ được bật đâu Mà lại phải con này Ô, oh, đẹp lối Hả? Đẹp lối, đẹp lối Đẹp lối Hả? Nè, thưa con này Này, sổng tổ nữa thưa con này, sổng tem nữa đây, đây. đây, đây, đây. Đảm xuất thái, cái thứ sắm thưa con này เร็จเลยโจไปเอาเลยไปโอ้ถิจะขาดพ่อนเนาะขาดเลยเอามาเพิ่มเอะเบิ่เนาะเพื่อนไหมเพิ่มเยอะเุดนี่นเลยหนูของข้าได้สโตทุกคนเลยกันกตัวนึงนะพอได้มาเพื่อฟ้าเขาขอฟ้าขอใช่เพิ่นพได้เพิ่นปิ้งกินทุกคนเลยลงเฮนอ้าวคนเลย วันนี้ฮอกซีดีเดินทางเมือบ้านทุกคนเลยเดินทางเอาเครื่องของไปหารถจักรคนละทุกคนเลยทักสีว่าสีลงไปหาต่อใกล้อีแถวว่าแถวยิงว่านี่ยคนเลยด่านบงใกล้ตอนนี้แหละไปเดี๋ยวเดินทางเมือกับบ้านต่อเลยทุกคนเลยเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศตอนเมื่อทุกคนไปคนเลยพี่ฮองคุณมาเมื่อมานี่กันได้ได้เครื่องหนึ่งทุกคนเลยเครื่องเท่าได้หยามากับเมยเพราะเล็กทุกคนเลยเพราะมันขึ้นผู้แล้วทุกคนมันก็เลยเมย์เน้ มาไล่จะลมเลยโอ้นะมันสั้นทุกคนเลยสั้นสั่นก็แล้วนะพอตโดอแล้วทุกคนเลยเม่ยเหม่ยเลยก็คือมาพักนี้ยังเย็นด้อยนะโอุ้กคนเลยฟอตทุกคนจะเป็นรูปลงไปทุกคนเตอมเลยน้อจะเป็นหม้อข้เตาอยู่ อ่ากรเลยเอ้ต่ะมาเยทอดงามอนั่นนะเฮ้ยเส้ขยับขึ้นบังอีผู้ด่านตัวน้า้ง่คอยมาเห็นเห็นทอดผู้ผทดเลยเนอะฟาผู้เถอะนะก็ดิ่งเฮ้ยทุกคนนี่คอยได้ถือถูกแทก นาจะหลืบหมดเินผ no, ูคนเลยเหมือนเป็นผูนะรเป็นผูขข้างนี้นาะออปก่อนเหมือนสั่นนั่นคนผูนะอยางมาผูลุบลงเตอร์ไปฮะผนเดหอดเท่าไรหอดบอลลปดหอดบอลจอดเทอาไร Mười cái đàn lên Phải đeo chỉ có cửa vịt Đúng rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ cho มอครรถเราได้แห้งคนเลยเม,มา่เมื่อกี้ที่มือนขี้นน่าเธอแต่เต่อนใช่เบิงเขาว่าสิเมื่อน,นี้คันเราได้แวะเบิกเงนต่อใกล้ทุกคนเลยวัสีเยอะแวะเบิกต่อใกล้กเลยไป,ดปเดี๋ยวติดตามภาพรบรรยากาศเดินทางกลับบ้านทุกคนเลย ไปแล้วมัจอดทันทีมัเดินทางกับบ้าน่อนทุกคนเลยขำเลยพอบ,บ้านก็ดีจะขำทุกคนเลยมาซีโม่ไปต้องข้ายก่กินเลยอ้กแดง คนหอด้านแล้วอะไรสิ่าได้ไรหมอนาาเงเ่เเห็ดมุ้งนี้ได้แห้งนะทุกคนเด้อีกคืทางเข้าบ้านของอกทุกคนเลยอมเอกสุดยอดเลย บ้านเราดินีุ่กวนแจก้าได้ทางเา้นโอ้แบบมอเต้ามาแต่ดานเราจากคนเออมือเดียวบอกว่ารกำลังไรบมือกันเนาะโอ้มอรก่อนเนาะมีอยู่เนา่บมออร์ห้อาได้บมออไมอใ้อมโอ้บัก อาวเบิ้งโคงเก้าอกอดได้เลยอคเลยมอเทินเากอได้่อป่าเอามาฮ่แนเบิ้งคนพูดว่าอ้ยเรื่องตล์เห่อนี่มีตัป่าตัวใหญ่เพ่าทุกคนนี่ปาตัวนี้ประดุกกันี่เอาไปสืกโค้งโอ้คลองเลยวแมทำบิขังสุคคองได้เอาส่งมานะนาทงนัเลยป๊อกปอกัทุกคนเลยแล้วก็นนกนกแล้วก็หนูตัวทุกคนกินเพื่ออ จะปาแต่เช้านี่ไหวได้เสามียใช่ไหมใช่เป็นงงป่าอีล่ะตบโอ้โห่วยละอ้าแม่มอ่ะคนเลยมองหัเฮือนหอวซานแล้วนะเอากต่สิได้พักพ่อนก็ทนห้าน้าในก่อนนะเดี๋ยวคลิปนี้กับมีอย่างไรทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวสิ่งที่ฟ้าจะมีทุกคนเลยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกับเจ้าทุกท่านที่มาติดตามเป็นกงินจ่ายให้นะพอกานในคลิปต่อไปทุกคนบายดี